อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับช่องแห่งการรีวิวแล้วก็รวมสาระดีๆนะครับวันนี้มาพบกับ สิบ อันดับเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อไหนดีนะครับสำหรับใช้ในบ้านกรองฝุ่นแล้วก็กรองเชื้อโรคนะครับมียี่ห้อไหนรุ่นไหนที่น่าสนใจนะครับโดยผมจะจัดลำดับโดยการเรียงราคาที่สูงแล้วก็ไปหาราคาที่ถูกนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทุกตัวโอเคเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เครื่องฟอกอากาศถือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันเพราะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้อากาศในบ้านของคุณสะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นหายใจได้อย่างเต็มปอดในยุคมลภาวะทางอากาศที่จ้องจะทำร้ายสุขภาพของเรานอกจากนี้เครื่องฟอกอากาศแบรนด์ต่างๆยังเพิ่มฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกมากมายเช่นระบบความชื้นหรือระบบไล่ยุงไปในตัวในปัจจุบันเครื่องฟอกอากาศมีหลายขนาดให้เลือกเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในทุกๆสถานที่จึงทำให้มีช่วงราคาที่กว้างตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นใครที่กำลังสนใจที่จะสั่งซื้อจึงจำเป็นต้องศึกษาหาข้อมูลสินค้าให้ดีก่อนนะครับแล้วในคลิปนี้ผมมาแนะนำสิบเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับใช้งานในบ้านกรองฝุ่นและก็กรองฝุ่น pm สองจุดห้า ได้ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับเริ่มจากตัวที่ สิบ dyson Pure Cool ที พี ศูนย์ สี่ เป็นพัดลมฟอกอากาศแบบไร้ใบช่วยกระจายแรงลมอย่างนุ่มนวลผลิตภัณฑ์จาก dyson รุ่นนี้โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สะดุดตาและดูทันสมัยเพราะเป็นพัดลมฟอกอากาศแบบไร้ใบช่วยกระจายแรงลมส่ายได้ถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเพื่อให้อากาศไหลเวียนไปทั่วห้องพร้อมกับฟอกอากาศไปในตัวมีตัวกรอง เอช อี พี เอ ที่จะคอยดักจับสารก่อภูมิแพ้ขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นก๊าซรวมถึงมลพิษทั้งยังมีหน้าจอที่แสดงผลค่าฝุ่นต่างๆ นอกจากนี้ยังมีรายงานสภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Dyson Link อีกด้วยนะครับ นับว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ไฮเทคและมีฟังก์ชันครบครันมากๆครับ สำหรับเจ้า Dyson Pure Cool ที พี ศูนย์ สี่ นี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตัวที่ เก้า เครื่องฟอกอากาศ Sharp รุ่น เค ซี จี ห้าศูนย์ ที เอ ดับเบิลยู เครื่องฟอกอากาศตัวนี้มาพร้อมกับระบบทำไอน้ำอัตโนมัติ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานให้คุณมั่นใจในคุณภาพอากาศด้วย Sharp เค ซี จี ห้าศูนย์ ที เอ ดับเบิลยู ที่มีระบบการทำงานที่ดีเยี่ยมด้วยการทำงานของเซ็นเซอร์มากถึง หก ประเภท ตรวจจับสภาพแวดล้อมที่ต่างกันถึง เจ็ด รูปแบบ คอยดักจับอนุภาพเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนฝุ่นละออง กลิ่น อุณหภูมิ ความชื้น และการเคลื่อนไหวภายในห้อง สามารถตั้งระยะเวลาเปิดแล้วก็ปิดเครื่องเองได้ มีเทคโนโลยีพลาสมาคัตเตอร์แบบเข้มข้น ปล่อยอนุภาคที่สามารถฆ่าเชื้อโรค เชื้อรา และแบคทีเรียต่างๆได้อย่างหมดจด นอกจากนี้ยังมีระบบการทำงานไอน้ำที่ตรวจจับและปล่อยความชื้นตามความเหมาะสม ให้สุขภาพและอากาศดีควบคู่กันไปได้เลยครับ แล้วเจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาทครับตัวที่ แปด เครื่องฟอกอากาศไดกินรุ่น เอ็ม ซี ห้าห้า ยู วี เอ็ม หก เป็นเครื่องฟอกอากาศที่สามารถฟอกอากาศทั้งนอกแล้วก็ในเครื่องซึ่งมีระบบป้องกันไฟตกไฟกระชากด้วยนะครับ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศจากแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอากาศในญี่ปุ่นรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การดักจับฝุ่นและดับกลิ่นทั่วไปเท่านั้น แต่ยังสามารถย่อยสลายโปรตีนในอากาศ ส่งผลให้ยับยั้งเชื้อโรคบางชนิดได้ อีกทั้งยังมีเสียงการทำงานที่เบามาก นอกจากนี้ยังใช้ระบบเทคโนโลยี Active Plasma ร่วมกับเทคโนโลยี Streamer ช่วยทำให้อากาศทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเครื่องสะอาด พร้อมระบบที่ตอบรับการทำงานในสภาวะกระแสไฟฟ้าที่คงที่ช่วยรักษาให้เครื่องใช้งานได้ยาวนาน ถือเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานในบ้านมากเลยทีเดียว แล้วก็เครื่องฟอกอากาศไดกินตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้า บาทครับตัวที่ เจ็ด เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi Air Purifier Pro H ตัวนี้จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมได้อย่างรวดเร็วใช้งานได้นานถึง สิบสี่ เดือน ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจจาก Xiaomi กับ Air Purifier Pro H รุ่นขนาดตัวกลาง มีการปรับปรุงไส้กรองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งกรองสารประกอบอินทรีย์ ที วี โอ ซี ได้มากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานได้ในพื้นที่มากถึง เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร พร้อมโหมดทำงานให้เลือกมากถึง หก โหมด แต่ยังทำงานได้เงียบไม่รบกวนรอบข้างระหว่างใช้งาน รวมถึงโหมด Kid Lock เพื่อป้องกันเด็กมากดปรับเปลี่ยนการทำงาน และแน่นอนครับว่าในเรื่องของการกรองฝุ่น pm สองจุดห้า ไรฝุ่นหรือแบคทีเรียต่างๆ ก็ยังทำงานได้ดีไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยครับ แล้วก็เจ้า Xiaomi รุ่นนี้มีราคาค่าตัวประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นที่ หก เครื่องฟอกอากาศ Bwell รุ่น ซี เอฟ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศมีหน้าจอระบบสัมผัสใช้งานได้ง่าย ดูดซับกลิ่นและก๊าซพิษจนหมดจดนะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Bwell ถูกออกแบบมาสำหรับทุกคนที่ต้องการอากาศบริสุทธิ์ เพราะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นดำแล้วก็โอโซนที่ระคายเคืองต่อปอดนะครับ ด้วยระบบฟอกอากาศ หก ขั้นตอน กรองได้ทั้งฝุ่นละออง pm สองจุดห้า ก๊าซพิษจำพวกเบนซิน แอมโมเนีย รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมี ยู วี จี ไอ ที่ทำลายชีวมลพิษ จำพวกเชื้อไวรัส แล้วก็แบคทีเรียอีกด้วยนะครับ เครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้สามารถทำงานได้ตั้งแต่พื้นที่เล็กๆ ไปจนถึงขนาดห้องทั่วไปได้เลยทีเดียวครับ เรียกว่าคุ้มราคาแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้มีราคาค่าตัวประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวที่ ห้า เครื่องฟอกอากาศ Philips รุ่น เอ ซี หนึ่ หนึ่งสองหนึ่งห้า ตัวนี้สั่งงานผ่านการสัมผัสมีระบบแจ้งเตือนเมื่อต้องเปลี่ยนแผ่นกรอง เป็นอีกหนึ่งเครื่องฟอกอากาศที่มีน้ำหนักเบา โดยรุ่นนี้มีโหมดช่วยขจัดมลพิษได้ละเอียด รวมถึงฝุ่น pm สองจุดห้า ด้วย มาพร้อมโหมดตรวจจับยามค่ำคืน ช่วยลดเสียงการทำงานของเครื่อง เพื่อให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แถมยังมีการเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนแผ่นกรอง ทำให้คุณมั่นใจในคุณภาพอากาศได้อยู่เสมอ นอกจากนี้นะครับ ยังใช้งานด้วยระบบสัมผัสและปลอดภัยด้วยระบบล็อกหน้าจอ เหมาะกับการใช้ในห้องนอนของเด็กๆ นับว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ง่าย ระบบตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพคุ้มค่ามากครับ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้มีราคาค่าตัวประมาณ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องฟอกอากาศฮาตาริรุ่น เอช ที เอ พี หนึ่งสอง สำหรับฮาตาริรุ่น เอช ที เอ พี หนึ่งสอง ตัวนี้มีระบบการทำงานแบบโลไนเซอร์ปล่อยประจุไอออนลบเพื่อดักจับฝุ่นละอองในอากาศเสริมด้วยระบบพลาสมาที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ ทำให้อากาศบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และยังมีฟังก์ชันเสริม เช่น ตั้งเวลาเปิดแล้วก็ปิดได้นานสูงสุด แปด ชั่วโมง ประหยัดพลังงานด้วย Sleep Mode และระบบตัดไฟอัตโนมัติ รีวิวจากผู้ใช้งานหลายคนบอกว่าช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดี เสียงเครื่องทำงานเบาไม่รบกวนการนอนและกินไฟน้อยนะครับ โดยรวมถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ราคาดีมากๆเลยครับ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีราคาค่าตัวประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ตัวที่ สาม เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi Mi Air Purifier สาม เอช เครื่องนี้มีเสียงเครื่องที่เงียบมากมาพร้อมเซ็นเซอร์ใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชัน ถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ ตัวเครื่องมีเซ็นเซอร์และ เอช อี พี เอ Filter ตรวจจับอนุภาคฝุ่นละอองในอากาศได้อย่างละเอียดแบบเรียลไทม์พร้อมแจ้งเตือนระดับอนุภาคให้คุณทราบผ่านจอแสดงผล แอล อี ดี ที่มีความทันสมัยและใช้งานง่าย นอกจากนี้ยังควบคุมการทำงานได้ผ่านแอปพลิเคชันที่รองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยครับ หลายคนค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่าฟอกอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลดค่าปริมาณฝุ่นละอองได้จริง แถมยังมีเสียงรบกวนน้อยมากๆเลยครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีราคาค่าตัวประมาณ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องฟอกอากาศ Samsung รุ่น Blue Sky เอ เอ็กซ์ สามสามศูนย์ศูนย์ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้ดักจับฝุ่น pm ศูนย์จุดสาม ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมตัวแสดงผลอากาศ สี่ สี เพิ่มสีสันและความสวยงามให้กับบ้านของคุณด้วย Samsung Blue Sky เอ เอ็กซ์ สามสามศูนย์ รุ่นนี้ที่ออกแบบมาด้วยดีไซน์ที่ประณีตเข้ากับพื้นที่ในบ้านได้อย่างลงตัว การันตีด้วยรางวัล ไอ เอฟ Design Award ประจำปี สองพันสิบเจ็ด นอกจากรูปที่โดดเด่นแล้ว ยังสามารถกำจัดฝุ่น pm ศูนย์จุดสาม ได้มากถึง เก้าสิบเก้ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแผ่นกรองอากาศถึง สาม ชั้น ให้อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยแผ่นกรอง เอช อี พี เอ พร้อมยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในตัว ด้านบนมีตัวแสดงผลคุณภาพอากาศสีสี ทำให้เราตรวจสอบอากาศภายในห้องได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ชัดเจนครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้มีราคาค่าตัวประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่หนึ่ง เครื่องฟอกอากาศ Sharp รุ่น เอฟ พี เจ สามสิบ ที เอ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีระบบพลาสมาคัตเตอร์ฆ่าเชื้อโรคสามารถตั้งเวลาทำงานได้ เครื่องฟอกอากาศ Sharp รุ่นนี้สามารถฆ่าเชื้อโรคต่างๆด้วยระบบพลาสมาคัตเตอร์ช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้มาพร้อมฟังก์ชันตั้งเวลาสูงสุดนานถึง สี่ถึงแปด ชั่วโมงแล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อต้องเปลี่ยนไส้กรองเพื่อให้คุณได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ตลอดการใช้งาน เหมาะกับห้องขนาดเล็กประมาณ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ตัวเครื่องมีดีไซน์สวยทันสมัย รูปทรงกระทัดรัด มีขอบโค้งมน ไม่เป็นอันตรายกับเด็ก สามารถใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งห้องได้ และที่สำคัญเลยนะครับ ยังมีระบบทำงานที่เงียบอีกด้วยครับ แล้วก็เจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีราคาค่าตัวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผมครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเครื่องฟอกอากาศนะครับ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเครื่องฟอกอากาศได้กลายเป็นหนึ่งไอเทมที่ทุกบ้านควรมีติดไว้นะครับ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ในเมืองนะครับ โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะพอเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศนะครับ ที่สำคัญนะครับหากชอบรุ่นไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ควรศึกษารายละเอียดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะโอเคที่สุดนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ